ไม่มีเวลาฝึกฝนกีตาร์เลย เดือนหนึ่งก็อาจจะได้จับ2หน3หนบ้างแบบนี้นะครับ ยุ่งวุ่นวายกับภารกิจกับงานกับหน้าที่ต่างๆ ดูแลลูกเมียดูแลครอบครัวแบบนี้มันจะเก่งขึ้นได้ไหม ขออภัยที่ผมจะต้องตอบตามความรู้สึกจริงๆ จากประสบการณ์ตรงที่ผมอยู่ดูแลนักกีตาร์มือใหม่มาหลายปีเนี่ยนะครับ ไม่มีทางที่คุณจะพัฒนาฝีมือได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเวลาขนาดนั้นนะฮะ ผมไม่ได้มาซ้ำเติมแน่ๆนะครับ แต่ผมจะมาให้ข้อแนะนำให้กำลังใจพวกคุณเหล่านั้น ผมมั่นใจนะครับว่าบทเรียนที่ไม่ใช่ว่าเรื่องของการสอนการดีดสอนการเกาสายสอนการเล่นเนี่ยบทเรียนเชิงจิตวิทยาแบบนี้จะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยเปิดใจฟังผมสักนิดนึงครับ ผมเชื่อนะฮะว่าคนที่มีปัญหาที่ผมกล่าวมาส่วนมากจะเป็นเพื่อนๆวัยทำงาน 30 ขึ้นไปมากกว่าวัยที่มีครอบครัวมีอะไรแล้วนะฮะแต่ไม่ว่าจะวัยไหนก็ตาม คุณจะต้องเป็นนักบริหารนักจัดการให้ดีเสียก่อน ผมมั่นใจเหลือเกินเลยว่าวันหนึ่งนะครับคุณอยู่กับหน้าจอมือถือ คุณอยู่กับการดู YouTube ดู TikTok ดูซีรีส์ดูหนังนะครับแน่นอนกิจกรรมเหล่านี้ไม่ได้ทำให้คุณได้ตังค์ได้อะไรหรอกครับ แต่มันจะทำให้คุณได้เสียงหัวเราะได้รอยยิ้มได้การคลายเครียดมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่จะดีกว่านั้นนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณตัดสินใจมาเล่นกีตาร์เล่นเครื่องดนตรีเนี่ยเพราะว่าเหตุผลอะไรกันแน่ ทุกคนอาจจะรักอาจจะชอบเป็นทุนเดิมนะครับชอบเพราะว่าความฉาบฉวย ชอบเพราะว่าอยากเล่นแก้เหงาแก้เบื่อแก้เซ็งหรือว่าไม่ได้คิดก่อนไตร่ตรองก่อนนะครับว่าตัวเองจะมีเวลามี จังหวะมีโอกาสที่จะฝึกฝนมันไหมดังนั้นการเล่นกีตาร์ไม่ได้ง่ายเหมือนซักผ้าไม่ได้ง่ายเหมือนหุงข้าวเหมือนต้มมาม่านะครับโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยไม่ใช่ว่าเล่นๆหยุดๆแล้วคุณจะเก่งนะฮะการที่ 2-3 ครั้งมาจับทีนึงเนี่ยมันเหมาะกับคนที่เล่นเป็นแล้วครับ คนที่ตีคอร์ดได้แล้ว คนที่สามารถจะจับคอร์ดอย่างน้อยๆ10 คอร์ดขึ้นไปได้ คนสามารถที่จะ ตีคอร์ดแล้วก็ร้องเพลง สามารถที่จะเกาสายแล้วก็ร้องเพลง คนพวกนี้ก็คือเล่นสัปดาห์ละครั้งก็อาจจะไม่กระทบกระเทือนอะไรมากมาย แต่ในขณะที่คุณเป็นมือใหม่ซิงๆอยู่เพิ่งซื้อกีตาร์มาเนี่ยแล้วคุณจะมาหยุดๆแล้วคุณมาบอกว่างานหนักงานยุ่งเดือนหนึ่งผมได้จับประมาณ1ครั้ง2ครั้งเนี่ยทำใจได้เลยนะครับว่า5 ปีคุณก็ไม่เก่งขึ้นได้เป็นอยู่ในแบบนี้ดังนั้นคุณอย่างที่ผมบอกไปว่าคุณเคลียร์เวลาให้มันได้ไหมฮะจากสิ่งฟุ่มเฟือยสิ่งสิ้นเปลืองในหน้าจอมือถือที่จะเป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเคลียร์ได้ไหมแล้วเอามาให้กีตาร์ไปสักวันละ10 นาทีก็ยังดี สมัยที่ผมทำงานประจำผมใช้วิธีอย่างไรบ้างครับผมเอากีตาร์ไปไว้ในโรงงานเลยเขาไม่ได้ห้ามหรอกฮะเพียงแต่ว่าคุณไม่ได้เอาไปวางเกะกะในที่ทำงานคุณเอาไปไว้ในรถเอาไปไว้ในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมใช้วิธีนั้นนะครับหลังจากนั้นผมก็กินข้าวเที่ยงนะครับโดยที่ใช้เวลากินข้าวเที่ยงประมาณ10 นาที20 นาทีไม่เกินนั้นผมก็จะมีเวลาช่วงพักเบรกพักเที่ยงเนี่ยประมาณอย่างต่ำๆนี่10 นาที บางวันมีครึ่งชั่วโมงเลยถ้ากินข้าวไวถ้าไม่มีอะไรมาเนี่ยครับผมก็อยู่กับกีตาร์ผมก็มาฝึกกับกีตาร์ได้นะฮะในสุดสัปดาห์คุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาคุณจะต้องไปอยู่กับครอบครัวหรือว่าบางทีคุณจะต้องไปเจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ยไอ้การอยู่กับครอบครัวเนี่ยมันสามารถที่จะเล่นกีตาร์ได้ไหมผมว่ามันได้นะฮะผมว่าลูกๆก็คงจะไม่แอนตี้หรอกมั้งครับที่คุณพ่อจะมีกีตาร์ไว้เล่นไว้หัดเนี่ยผมว่าเป็นเผลอๆเป็นกิจกรรมที่น่ารักในครอบครัวด้วยซ้ำเพื่อนฝูงเวลาที่จะไปเจอกันเนี่ยมันก็คงไม่ไปชวนกันเล่นป๊อกเด้งเล่นไพ่ไม่ไปชวนกันเล่นเกมไม่ไปชวนกันตกปลาตกอะไรอย่างเดียวหรอกฮะหรือต่อให้ไปจริงเนี่ยกีตาร์คุณพกไปนะครับผสมเข้าไปในกิจกรรมเหล่านี้ผมว่ามันได้ฮะ แล้ว เป็นไปได้ไหมฮะที่คุณจะจับกีตาร์ก่อนนอนจริงๆเนี่ย เอาสัก5นาทีก่อนนอนเนี่ยหรือตื่นนอนขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันแต่ตอนก่อนนอนผมว่าน่าจะเหมาะกว่าผมเข้าใจชีวิตคนทำงานประจำนะครับว่าตื่นนอนมันไม่มีเวลาที่ขนาดนั้นหรอกใช่ไหมเอาเป็นก่อนนอนก็ได้คุณจะนอนสักกี่ทุ่มก็แล้วแต่คุณนะครับขอเพียง5นาทีเนี่ยคุณจับคอร์ด คุณเล่นแค่คอร์ดพื้นฐาน 4-5 คอร์ดเนี่ยแค่นี้พอแล้ว นะครับแค่คุณดีดลงลงไปเนี่ยคุณทำอยู่อย่างนี้ประมาณสักสัปดาห์หนึ่ง2สัปดาห์เนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะมีพัฒนาการดีกว่าคุณมาจับเดือนหนึ่ง2ครั้ง3ครั้งนะ ท่องไว้เสมอนะครับว่าความสม่ำเสมอคนที่จับกีตาร์ทุกวันมีภาษีดีกว่าคนที่จับกีตาร์เดือนละครั้ง อาจจะเหมือนผมใจร้ายใจดำอาจจะเหมือนผมบูลลี่อาจจะเหมือนผมหลอกด่าหรือเปล่าว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกฮะที่จะมีมนุษย์คนไหนในโลกเนี่ยที่มันจะไม่ว่างจริงๆนอกเสียจากว่าคุณไม่เข้มแข็งพอ นอกเสียจากว่าคุณไม่ยอมที่จะบริหารไม่ยอมที่จะจัดการนอกเสียจากว่าคุณโกหกตัวเองว่าผมชอบกีตาร์จริงๆนะตอนแรกเนี่ยไม่ชอบผมจะซื้อมันมาทำไมไม่ชอบผมอยากเล่นทำไมแต่มันเป็นการชอบแบบฉาบฉวยมากกว่าก็คือเห็นว่าไอ้น้องคนนั้นมันแจ๋วดีว่ะมันเท่ว่ะเฮ้ยมันไม่หล่อเท่าไหร่เลยแต่เวลามันเล่นกีตาร์ทำไมมันน่าสนใจ ฉันก็อยากจะทำบ้างซื้อมาอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้คิดว่าตกลงว่าอยากเล่นจริงหรือเปล่าคณะเขาเรียกเป็นรักแบบฉาบฉวย นะครับพอซื้อมาแล้วก็คือเป็นภาระบางทีเมียบ่นว่าแหมกีตาร์ตัวละ 4-5 พันแล้วซื้อมาไม่เห็นจะเล่นไม่เห็นจะอะไรบางคนบอกว่าซื้อมาแล้วเมียบ่นเพราะว่าเล่นแล้วมันรำคาญ แหมผมว่า มันคุยกันได้ฮะเรื่องของตรงนี้ครับเผลอๆคุณจะได้กำลังใจมากกว่าละ ดังนั้นก็นะครับ นะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ซะท่องไว้ในใจเสมอครับว่าจับทุกวันเล่นทุกวันพรุ่งนี้ไม่เก่งมะรืนนี้มันก็เก่งเดือนนี้ไม่เก่งเดือนหน้ามันก็จะเก่ง แล้วก็ลบออกไปซะนะครับว่ายุ่งไม่มีเวลาถ้าคุณคิดแบบนี้คุณก็จะเล่น10 ปีมันก็ไม่เก่งหรอกถูกไหม ฟังสโลแกนผมนะครับคนที่เล่นกีตาร์ทุกวันจับกีตาร์ทุกวันมีโอกาสที่จะเก่งที่จะพัฒนาไม่มากก็น้อยละ มีพรสวรรค์นะครับโชคดีอยู่ใกล้คนที่เก่งหรือว่า ใจมันสู้จริงๆเนี่ยโอเคอาจจะ1 เดือน2 เดือนแต่ถ้าพรสวรรค์มันไม่มีก็ต้องพรแสวงเยอะๆหน่อย5 เดือน6 เดือนมันยังไม่ไปไหนก็อย่าเพิ่งท้อนะครับจับทุกวันบางทีไม่รู้ตัวหรอกว่ามันเก่งขึ้นมาตอนไหนสู้ๆนะครับทุกคน